เราจะทดสอบผมเห็นแล้วล่ะที่เรานั่งคุยกันคือแววตาไม่โอเคไม่โอเคไม่ได้บอกว่าเขาไม่ดีนะแววตาคือวิธีการมองเวลาที่สุนัขอะครับทำหน้าที่เกินเยอะๆตั้งแต่เด็กอะมันจะกลายเป็นว่ามันจะไม่เชื่อฟังเราเพราะมันรู้สึกเองว่ามันคุมทุกสถานการณ์ตั้งแต่เด็กลองสังเกตนะครับแรกๆอะเรียกเรียกแล้วจะวิ่งมาหลังๆเรียกแล้วแบบมองเฉยๆอะ
อันนี้ก็มาบ้างไม่มาบ้าง
ใช่ใช่
อาการที่น้องหมาเขารู้สึกว่าเขาอะ control อะไรหลายๆอย่างในแต่ละวันได้เยอะถ้ารู้เรารู้ว่าความกล้าเขาเยอะเราก็ยิ่งใจอ่อนไม่ได้ไม่งั้นเขาจะมองเราอ่อนแอได้ไวมาก
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
ขออนุญาตนะครับแล้วก็มีความสนใจคือพยายามดมผมไอ้อย่างเงี้ยแสดงว่านิดนิดกลางๆแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราพาเราปล่อยให้เขาอิสระเกินไปครับไอ้เนี้ยมันก็จะเริ่มขึ้นอเอออเองนะโทษนะ ตัวนี้ถ้าไม่มีทางกัดโอเคทำน้อยแต่ได้ใช่ไหมเวลาเราเดินใช่ไหมครับเราใจเย็นๆถ้ามัน complete มันดีคือพอเราให้อยู่ซ้ายมือไม่ล้ำหน้าถ้าเดิน leader walk คือเดินแบบผู้นำนะครับเราจะใช้วิธีการเดินเนี่ยเป็นการสร้างสติสมาธิการยอมรับเขาผมไม่ได้สอนคุณไอซ์เดินนะไอการเดินที่เขาเดินตามเนี่ยมันจะเป็นของแถมจากการท่าเดิน leader walk ซ้ายมือไม่ล้ำหน้าท่า stand by เพราะเราสอนให้คาราเมลรู้จักว่าเวลาอยู่ใกล้ๆเราครับให้มีสติและสมาธิเองมีการเตรียมพร้อมแต่ stand by เองโดยธรรมชาติ stand by และคาราเมลเวลาไปปุ๊บเนี่ยดึงโฟกัสนี่คือเราจะสอนให้คาราเมลสนใจคุณไอซ์ตลอดเวลาเอาแค่สามก้าวก่อนเพราะว่าเมื่อกี้ผมเห็นคลิปแล้วว่าเราลองเดินกันแล้วมันต้านแล้วเวลาเดินเวลาเขาต้านแบบในคลิปเพราะคุณไอซ์จะเห็นว่าเขาตัวเล็กมากดึงให้ต่ำอย่างนี้อย่ากระตุกนะค่อยๆดึงถ้าเขาเขายอมแพ้แล้วเขาเดินตามให้คุณไอซ์ปล่อยเชือกยาวนิดนึงแล้วเดินมาสมาทุกครั้งที่เขาแอบมองเราผมอยากให้เห็นความ balance จากเราจับเขายืนสี่ขาก่อนนะครับข้างๆเราแบบโอเคคุณไอซ์พร้อมไหม ลองนะครับเนี่ย eye contact ดีนะลองเดินอ่ะลองลองเดินเลยเบาๆแล้วหันไปเลยใช่เดินไปเลยไปเลยเบาๆเบาๆเบาๆตอนนี้เขาเริ่มเริ่มเขารู้เขารู้วิธีการนอนลงอ่ะไปแล้วก็มามามาเลยมาเลยมาเลยสอง สามสามเรามาดู reaction ถ้าเขากลัวเขาจะไม่มองคุณไอซ์เจเวเขามองคุณไอซ์เห็นปะ อ่าถ้าเขาเมื่อกี้เขากลัวคือดึงเสร็จปุ๊บเขากลัวเขาลนลานสิ่งที่เขาจะทำคือเขาต้องหันไปทางอื่นแต่เขารู้สึกว่าถ้าเขานอนลงอ่ะคุณไอซ์จะไม่สามารถพาเขาเคลื่อนที่ได้เขาเลยนอนบ่อยขึ้นแค่นั้นเองเพราะจากที่คลิปให้ผมดูอ่ะคือเหมือนกับว่าเขาเริ่มรู้แล้ววิธีการตั้งรับของเราก็คือหมอบลงไปถ้าเขากลัวเขาจะไม่มองนะนี่เขายังมองอยู่นะเสียดายอ่ะตอนฝึกกันเองอ่ะก่อนไม่ถูกดึงก็ไม่ถูกมันก็เลยมีภาพจำว่าอ๋อมันต้องทำอย่างนี้
ได้จำไปแล้ว
ใช่มันเลยจำแต่แก้ได้แต่แก้ได้ถามว่าแก้ได้ไหมก็อย่างที่ผมบอกครับถ้าคาราเมลยังมองคุณไอซ์อยู่เห็นไหมแสดงว่ามันยังรู้สึกใจว่ามันจะเหลือบเหลือบตามองคุณไอซ์เดินครับเดินแบบตะเกียบถูกแล้วแต่เวลาหยุดผมอยากให้แก้เรื่องหยุดพยายามนะครับให้น้องหมาเนี่ยไม่ล้ำเส้นตรงนี้เพราะเราต้องการโยน duty หรือหน้าที่เขารู้ว่าถ้าอยู่ในสายจูงคาราเมล สนใจแล้วเดินตามนะลูกเธอต้องรู้ตัวด้วยว่าเธอต้องหยุดอยู่แค่ตรงนี้เพื่อให้เขาทำหน้าที่เต็มร้อยกับเห็นไหมมันไม่ได้กลัวหรอกแต่มันรู้วิธีการหมอบพอรถโผล่มาปุ๊บ ฮะอะไรอะแล้วก็นอนไปท่าเดิม acting ไงเนี่ยแต่ถ้าเราไม่รู้เรารู้สึกโอ้ยหมาหมาหลอนแล้วหมากลัวแล้วไม่เลย acting มากเลยสามเก้าเหมือนเดิมนะไงไปต่ำๆครับ challenge ด้วยแรงเราค่อยๆไปต่ำๆถูกครับปุ๊บยอนโอเคนั่งหมอบลด defense เห็นหูไหมครับอยู่ข้างคอเพราะว่าตัวเขาก็อยากทดสอบดูว่าถ้าเขาลังอ่ะ challenge ด้วยแรงคุณไอซ์สามารถเอาเขาอยู่ได้ไหมอย่างที่เวลาน้องหมา challenge ด้วยแรงเนี่ยหนึ่งอุปกรณ์ต้องนิ่ม สองวิธีการดึงเราต้องเป็นสามออกแรงพอสมควรไม่ใช่ระวาบนะไม่ใช่แบบปล่อยเขาให้เขาเรียนรู้ว่าอ๋อที่ยิ่งไม่ร่วมมือนะมันจะหายใจลำบากหันอย่างนี้คือร้อยเปอร์เซ็นต์คุณไอซ์หันท่าข้อกล้องใช่ป่ะแล้วมันหันอย่างเงี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้ามันหันเบี้ยวๆคือเจ็ดห้าร่วมมือเจ็ดห้า เจ็ดห้าถ้ามันหันตูดให้คือมันห้าสิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวผมลองเฉยๆนะครับ ดูว่าเขาเฝ้าคุณไอซ์อยู่ เห็นไหมเห็นชีวิตชีวาไหมมองผมว่าผมทำอะไรถ้าเขากลัวจนลนลานเขาจะไม่มองคือเขาจะต้องคอยก้มหน้าก้มตา ผมเดินดูนะเนี่ยเห็นปะแต่ว่าเขายังนั่งหรือหมอบอยู่คือลด defense แต่เขายังสนใจผมนะย้ำอีกทีว่าถ้าเขากลัวเขาจะไม่มองผมเลยเขาจะจิตประสาทตกเลยแบบเหมือนจิตตกอ่ะไม่เห็นหูไหมหูอยู่ข้างคอคือแบบนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับขอโทษคุณไอซ์นะผมจะทำให้น้องหมาตกใจดูว่าถ้าเขาตกใจแล้วเขาไม่ไว้ใจเนี่ยเขาต้องลุกขึ้นกระโดดโทษนะ ไม่แคร์อะไรเลยจริงแล้วอย่างที่บอกครับว่าตอนนี้เราไม่ได้คาดหวังให้เขาเดินปิวเราคาดหวังให้เขารู้สึกก่อนว่าเขาต้องเชื่อฟังคุณไอซ์เดี๋ยวเขาจะเลิกฝืนเขาเองก็รู้ว่าฝืนไปก็ไม่สามารถทำอะไรได้สำเร็จเขาจะเดินของเขาเองจะหลับใส่ทั้งนั้นอ่ะเดี๋ยวจะสองเก้าก็พอสงสารเขาสามเก้าผมว่าเยอะไปเพราะว่ามันฝืนเยอะอ่ะช่วงนี้เอาแค่สองเก้าก่อนโอเคนั่งหมอบลด defense โอเค เห็นไหม เริ่มตั้งตัวขึ้นไม่ได้กลัวนะแต่มันแค่รู้สึกว่าแล้วเวลาดึงอย่าพยายามอย่าดึงสูงมากเราไม่ต้องการให้หมาเจ็บดึง support เขามากที่สุดถ้าเขายังไม่ยอมคุณไอ้ทำด้วยใจห้าเรียกเขาเสียงสูงแล้วก็อุ้มขึ้นมาเลย
เก่งมากแม่เก่งมาก
อ่าอ่าอุ้มมาเลยค่ะโอเคอ่ะพักหนึ่งนาทีเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมือให้คุณแฟนสติสมาธิการยอมรับเอง โอเคคุณกวางหย่อนนิดนึงอ่ะคุณกวางไปเลยต่ำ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 ขอโทษนะครับคุณกวางอ่ะใช่ใช่ feel นั้นอ่ะแล้วพอเขานอนสี่ขาปุ๊บคุณกวางจับเขายืนสี่ขา เราจะไม่ลากลูกสู่กลางไปกับพื้นนะให้เขารู้ว่าถ้านอนลงคุณกวางก็ยุ่งกับเขาอยู่ดีถ้าเขาไม่ได้นอนลงไปเลยถูกมาเลยถ้าเขาไม่ได้นอนลงมาเนี่ยถูกปุ๊บ อ่ะย้อนก่อนเห็นอะไรบ้างจังหวะที่เดินกลับพุ่งเลย ถูกไหมแสดงว่าจริงๆมันเดินได้แต่มันแค่ลองดูว่าท่าไหนถึงจะเอาอยู่คราวนี้เวลาคุณกวางหยุดเดี๋ยวคุณกวางต้องเดินซ่อมพุ่งมาด้านหน้าเลย เวลาเราหยุดครับให้เราเขาหยุดอะอยู่ข้างๆเราถามว่าทำไมอยู่ข้างๆเรามีผลไหมมีนะเพราะว่าอย่างที่บอกคือเรา control เขาร้อยเปอร์เซ็นต์กวางเอาใหม่นะคุณกวางจับลูกตัวเองนะครับมายืนข้างกันมาไว้ข้างข้างตัวเราครับวางเลยโอเคเราจะเริ่มใหม่นะไปคุณกวางขอสองเก้าปุ๊บหยุดที่สวยนะหยุดที่สวยนะ เพยอนได้แต่ถามว่าหยุดอย่างเงี้ยก็คือได้คราวนี้เวลานั่งปุ๊บอย่างที่ผมบอกว่าเวลาเรานั่งหรือหมอบปุ๊บคือการลด defense เราวัดจากการหันร้อยเรียกเขาเสียงสูงเท่าที่ไหวนะเก่งมากจับตัวเขาหน่อยแล้วก็อุ้มแล้วก็เบรก อ่ะแล้วอุ้มเลยใช่ใช่ต้องเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมต้องทำเสียงสูงอ่ะอุ้มมาเลยแล้วมาหาคุณไอซ์เลย